นี่ เบิง ว้าว แพนบ่ได้พามาเบิงคุณพ่อบ้านเฮ็ดดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นมือๆเลย มันโดน <laughs> พามาเบิงตอนแล้วเลย นี่ เฮาก็เอาเศษเหล็กที่เหลือจากเฮ็ดบ้าน นี่แล้วก็สังสังกะสีเมทัลชีทที่ เหลือที่สร้างเพิ่นสั่งมาเกิน นี่ เอามาต่อกัน กันฝนสาด สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิงอันที่ไว้ นี่กรงนกแพนนี่ให้คุณพ่อบ้านเฮ็ดให้ เห็นปะเห็นปะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนจะพาไปเล่นกับทองเพิ่ม <laughs> ทองเพิ่ม ทองเพิ่มนะทองเพิ่มทองเพิ่ม ทองเพิ่ม happy <laughs> ทองเพิ่ม happy อันนี้คุณพ่อบ้านจะเฮ็ดอีหยังนี่ ต่อเหล็กไว้ ไว้เฮ็ดหมองเก็บนกเตะ นี่นี่เขาจะเอานกออกนี่มาเฮ็ดห้องนก ห้องห้องนี้จะเป็นห้องนก นี่ คุณพ่อบ้านกำลังต่อใส่บ็อกเซอร์เฮ็ดเลย <laughs> นี่อันนี้อู้ยอันนี้กันฝนสาด นี่นี่ เดี๋ยวแพนพามาเบิ่งตอนแล้วแล้ว นี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นี่นี่ นี่ ใส่กรงนกได้แล้ว นี่คุณพ่อบ้านกำลังตัด เอาไว้ใส่ นี่ตรงนี้ คุณพ่อบ้านกำลังวัด คำแหละ นี่นี่เฮายกขึ้นเลย สงสัยเวลาเก็บไข่เก็บอันเบิ่งไข่นี่ แพนต้องใส่บันไดปีนขึ้น <laughs> นี่บันได นี่ <laughs> นี่เอาน้องออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว นี่นี่ติดรังไข่พร้อม มีอยู่สองคู่ แต่แพนพาเบิ่งอ้อมๆ นี่นี่เห็นว่าเห็นว่า ของยกอังกฤษแพนมีตัวหนึ่ง <laughs> เห็นบ่นี่ ชึบโอ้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  นี่อันนี้มือมืออื่นแพนจะเอาเมทัลชีทที่ที่เหลือจากเฮ็ดหลังคาบ้านน่ะ เอามา ยิง กันฝนสาด นี่ มือนี้ค่ำแล้ว นี่ ตะเวนตกดินแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้าเฮ็ดแล้วแพนสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า นี่ข้างข้างใต้นี่แพนสิเอาวางบ่หนูบ่แน่ใจว่าวางได้บ่วางบ่ได้กะ <laughs> บ่ต้องวางมันน่ะเนาะ เฮ็ดเป็นล็อกนี่ก็จะเฮ็ด เป็นหม่องไว้นกตลอดเลยแหละน่าจะตลอดจนสุดพุ่นเลย นี่ นี่ เบิ่ง ว้าว แพนบ่ได้พามาเบิ่งคุณพ่อบ้านเฮ็ดดอกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นมือๆเลยมันโดน <laughs> พามาเบิ่งตอนแล้วเลย นี่ เฮาก็เอาเศษเหล็กที่เหลือจากเฮ็ดบ้าน นี่แล้วก็สังสังกะสีเมทัลชีทที่ เหลือที่สร้างเพิ่นสั่งมาเกินนี่ เอามาต่อกัน กันฝนสาด ตอนนี้มัน มันหนาร้อน นกบ่ต้องห่วงเรื่องนกหนาวแต่ถ้าเกิด ต่อไปหน้าหนาวแพนก็จะเอาสแลนมาคุมมามาคุมบ่ซั้นก็อาจจะเป็นเอากรงลวดมาเชื่อมเฮ็ดเป็นกรงใหญ่แล้วก็ของเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ แล้วก็เอาสแลนคุมแล้วก็เปิดเปิดไฟกก กันนกหนาวนี่อนาคตที่แพนวางไว้ นี่นี่อันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็จะรกหน่อยนึงเพราะว่าแพนกำลังเฮ็ดโรงหนู เอานกมาไว้ก็โรงหนูนี่ เอาหนูไว้ข้างล่างนี่ นกอยู่ข้างถึง นี่นี่ นี่ เบิ่งนี่พาเบิ่งด้านข้าง นี่ นี่ นี่อันนี้เฮากะต่อ ต่อกรงเป็นของน้องซันได้เด้นี่ ต่อได้อีกกรงหนึ่งเอา เขาเอิ้นว่าหยังนะแพนไปเบิ่งกรงมาแหละอยู่ดูโฮม มันมันเป็นกรงกรงเล็กที่แบบ ตะข่ายตะข่ายบ่ค่อย บ่ค่อยเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะตาบ่ใหญ่น่ะ งูบ่น่าจะเข้าได้ นี่ เอามาเชื่อม นี่แพนจะเอามาเชื่อม นี่เชื่อม เฮ็ดกรงน้องซัน คอหนัวบ่ซันก็เป็น cockatiel เพราะว่าแพนรับน้องมาสองตัวแต่อัน บ่แน่นี่อีกห้องนึงนี่อาจจะ ต่ออีกก็ได้ <laughs> ต่อเป็นกรงนกยาวเลยนี่ เริ่มหลายแล้ว <laughs> นี่มีนก หงส์หยกของลูกซ้ายของน้องภูมินี่ หงส์หยกของน้องภูมิ เบิ่ง งามบ่พี่น้อง <laughs> เด็กน้อยก็ให้เลี้ยงแบบนี้ก่อน พอน้องมีความรับผิดชอบก็ค่อยว่ากัน นี่อันนี้ นับเงิน นับเงินกับสามีของเพิ่น นี่ ยังบ่ได้ตรวจลดเลือดเลยว่าเป็น เป็นตัวแม่หรือตัวผู้แต่ว่าเอาตัวผู้มาใส่แล้ว เบิ่งอันนี้อยู่สูงแพนต้องขึ้นบันได นี่ เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านเฮ็ดบันไดสองสองขั้นให้ อันนี้จะเป็น ขาวตาแดง อ่า ซูมหน่อยจากกล้องจ๋า ซูมให้เห็นความสวยหน่อยสิคะ ทำไมกล้องไม่ชัดอ่ะ เออ นั่นแหละ นี่ อันนี้เป็นสีม่วง กะขาวตาแดง อันนี้แพนแยกไว้เพราะว่าแพนจะเอาสีเพิ่น แต่อันนี้จะ กงรวม แล้วก็มีทั้งเพิ่มจ๋า ทั้งเพิ่มนี่บ่น่าจะได้เชื่อ เพราะว่า เพิ่นทับแล้วทับนางฟ้าแล้ว แต่ท้องเพิ่มน่าจะเพิ่งสามเดือนสามเดือนกว่า นี่ บ่น่าจะมีเชื้อ แต่นางฟ้านี่เขาล้างแหละนางฟ้านี่พร้อมผสม ต้องเพิ่มต้องรอรอเป็นหนุ่มก่อนใส่ละท้องเพิ่ม <laughs> อะไรลูก นี่ลงมาหา ท้องเพิ่มจากคุณ น้ำเงินนี่เสาคุณแหละ น้ำเงินรุดไป สองเดือนกว่า น้ำเงินบ่ติดแผ่นแล้ว นี่ คลิปนี้ก็ จบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนำเด้อจ้า เอ้ามาขี่อย่างตอนนี้แล้ว โอ้ยนอ นั่น bye bye จ้า bye bye ก่อน bye bye ด้วย bye bye ท่านผู้ชมแล้ว bye bye จ้า bye bye ครับ เอาไปละหนีละ เอ้า <laughs> นี่ เอ้า bye bye ครับ เบิ่งเดี๋ยวแพนพาเบิ่งข้างหน้า นี่ก่อนจบคลิป เห็นบ่พี่น้อง นี่ สูงเด้ นี่ นี่ นี่